โอ้ ห้ามสูบบุหรี่นะครับทุกคนมา room tour กันอ๋อ เป็น key อย่างนี้นะครับอ่านี่ insert key card โอ้ อันนี้เป็นแบบ นี่ละ ไม่ต้องแขวนป้ายหน้าห้องสุดยอด กดเอาเลยอ่าทำความสะอาดห้ามรบกวนห้ามส่งเสียงห้ามกระดิ่งอ้อ สวิตช์โอ้สวิตช์ดีด้วยนะครับเนี่ย ของซีเมนโอ้มาเราก็เจอห้องน้ำ โอ้นี่มีแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะครับโอ้ชักโครกเป็นไงชักโครกเป็นไงเราต้องทดสอบชักโครกกันหน่อยแล้วกด ก็โอเคครับผม อ่ะดูขี้ขี้ขีดตูดมีขี้ขีดตูดด้วยขี้โอ้ ขีดตูดอ่า อ่ามีที่นี้อ่ามีผ้าปูอ๋อมีโซนเปียกโซนแห้ง โอ้มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับผม อ่ะลองดูสิ โอ้โห นี่แรงประมาณนี้นะโอ้ โอ้ย โอ้มีฉี rain shower ข้างบนด้วย อ่านี่ที่ระบายน้ำมี แชมพูยาสระผมให้ด้วยอ่ามีสบู่เหลวอ่า shower gel โอ้ นี่อ่ามีแยกโซนเปียกโซนแห้งด้วยนะครับผม โอ้มีนี่ด้วยอ่ะ โอ้ โอ้ อ่า what อ้าว เป็นระบบอย่างนี้เหรอเนี่ย
ระบบยังไง
ระบบดึงออกอ่ะ
ระบบยังไง
อ๋อ ดูเหมือนน้ำไม่ไหล ดึงออกเลย น้ำไหลจอกๆเลย อ๋อ น้ำน้ำน้ำไม่ไหลนะ อ๋อ นี่มีทัตเทิลบัตมี หมวกคลุมผม มีสบู่ให้ด้วย มีแก้วน้ำสองใบ โอ้ มีปลั๊กตรงนี้หัวเตียงได้ด้วย นี่นี่โอ้ มีอ่างอ่างอ่างนี่
น้ำแรงใช่ไหมแรง
อ่าง ก็แรงอยู่
ตอนนี้เปิดออก
วิ
อุ้ยอุ้ยพี่ยักษ์มันหันไปทางโน้น
ฮะ
ไม่ดูฝักบัวก่อน
ก็ลืมไป ดีนะ ไม่โดน หันมาทางนี้ก็ซวยเลย อ่ามีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย มีอ่างให้ด้วยนะครับผม โอ้ เป็นที่เป็นกระจก นี่ มีอ่างเป็นกระจกด้วย ดึงดึงดึงได้ ดึงดึงดึง อะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็นรูดขึ้นได้ด้วย นั่น ไม่รู้ใช้ไง ลงมาก่อน <laughs> แต่ว่ามันเห็นอ๋อเห็นเตียงได้ด้วย อือหือมีที่แขวนนะครับ อ่า มีกระดาษตัดชำระ โอ้ กว้างดี อ่า มีตัวเก็บเสื้อผ้า โอ้ มีตะกร้าให้ด้วย โอ้ตู้เสื้อผ้าใหญ่นะเนี่ย อืม อ่า มีค่าทำค่าซักรีดก็มีนะครับผม นี่ ตู้เซฟ ตู้เซฟพาส รายการก็ตามนี้นะครับ เสื้อเชิ้ตเจ็ดสิบอ๋อ นี่อีกฝั่งเป็นอะไรเนี่ย โอ้ที่จับก็ เป็นแบบนี้ โอ้มีชั้นด้วย โอ้โหชั้นเยอะเนี่ย สามชั้นเนี่ย ว้าวว้าว
ย้ายห้องอยู่นิดนึงก็จะใส่เลย
โอ้มีน้ำให้สองขวดนะครับผม มีสต็อกอเดย์ โอ้นี่มี กาต้มน้ำร้อน เอ๊ะชากาแฟนี่กินฟรีใช่ไหมเนี่ย
ฟรีหมดเยอะ
พี่เหมือนเลยต้มน้ำ
ปกติชากาแฟพวกนี้ก็ฟรีอยู่แล้วนี่นะ
ก็ถามดูก่อนนะครับผมโอ้มีตู้ด้วย ตู้เย็น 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 ตู้เย็นน้อย โฮมสันนะครับผมอุ๊ย อ่ามีนี่โอ้ อ๋อ เป็นแบบนี้ น่าจะแรงกว่าเนี่ย แอร์เป็นแบบ tower อย่างนี้ แอร์ tower นะครับก็ไฟเป็นแบบสี่เหลี่ยมด้วย ซ่อนๆ อยู่ในฝังเข้าไป อ่า มาดูนะข้างในนี้นะครับผม ก็มีโซฟาด้วย อ่ะ นี่อะไรเนี่ย อ่า โซฟา โซฟา มีโซฟา มีโทรศัพท์นะครับ มีปลั๊กหัวเตียงให้ด้วย มีสวิตช์ปิดเปิด มีสมุดโน้ตให้ด้วย โอ้ เอาเตียงว้า อะไรเนี่ย ทางเราเชิญทุกท่าน โดยวางการ์ดไว้ที่หมอนก่อน หากท่านไม่ต้องการเปลี่ยน ที่นอนเชิญชวนให้ทุกท่านเข้าร่วมกัน โดยวางการ์ดใบนี้ไว้บนหมอนก่อน หากไม่ต้องการเปลี่ยนผ้าปูที่นอน อ๋อ ถ้าวางการ์ดก็ไม่เปลี่ยนแล้วเนี่ย โอเค ว่ามีหมอนสี่ใบ
โอ้มีก็มันโรงแรมสี่ดาวแล้วก็ต้องมีสี่ใบ
โอ้มีหมอนมีหมอน อ๋อ โรงแรมสี่ดาวมีหมอนสี่ใบ
อืมโรงแรมสองดาวมีหรอสองใบ
อ่า นี่มีชั้นหัวเตียงให้ด้วย อ๋อมี
ไม่มีโต๊ะทำงาน
มีโต๊ะทำงานให้ด้วยอ่ะ
ไม่มี มีหรือไม่มี ไม่มี
นี่มีให้คะแนนความพอใจด้วยนะครับคุณท่าน อะไรนี่กล่องอะไรครับเนี่ย นี่คือกล่องอะไรวะ ยัดกล่องอะไรอะ
กล่องอะไร กล่องไอ้นี่ละมั้งทีวี
ไม่รู้กล่องอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ กล่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้มีนี่ ต้นไม้ให้ด้วย โอ้ทีวี ทีวี ทีวี จอแบน จอแบนของ แอล จี อ่ะ มีกระจกให้ด้วย อ๋อ กระจก กี่เหลี่ยมเนี่ย หกเหลี่ยม อ่า กระจกหกเหลี่ยมให้ด้วยนะคุณท่าน นะครับผม มีม่านบังแสง มีม่านแสงม่านทึบ อ่า มีปลั๊ก มีอย่างนี้ นี่นี่
ออกมาข้างนอกมีมีเตียงอาบแดดแบบ
โอ้
กระหน่ำ summer sale
เขาบอกว่านี่โปรดระวังยุงด้วยนะครับ นี่ มีคำเตือนโปรดระวังยุง อืม โอ้ มีที่ราวตากผ้าด้วยนะครับคุณท่าน โอ้ มีโต๊ะให้ด้วยสองตัว เตียงอาบแดดสองตัว แต่ถ้าเอาผ้าเช็ดตัวก็หนึ่งร้อยบาทนะครับผม โอ้ สระว่ายน้ำใหญ่จริง โอ้ มีร้านตกปลาเอาวิวสระว่ายน้ำนะครับผม โอ้สระว่ายน้ำใหญ่มาก มี พวกค็อกเทลด้วยอะ โอ้โอ้ไม่มีคอยร้อนอยู่ที่นี่ สุดยอด ปกติจะมีคอยร้อนนะครับผม คอยร้อนเราหายไปไหนเนี่ย อืม วิวทะเล เห็นทะเลน้อยๆอยู่ตรงนู้น เห็นไหมครับคุณท่าน อ่ะซูมให้ ฟืบ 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 อันนี้ก็มีโรงแรมข้างเคียงนะครับผม Holiday Inn อาวาสี นี่ อืมห้ามรบกวนขึ้นสีแดงอ๋อ แต่ถ้าไม่กดไลค์ก็ไม่เห็นขึ้นเลยนะ
อ๋อถ้ากดไอ้นี่กดนี้แปลว่าห้ามรบกวน
นี่ไม่กดอะไร ไม่กดอะไรเป็นจะเป็นสีแดง
ไม่ใช่กดอันนี้คือต้องกด แต่ถ้าไม่กดอะไรมันจะเป็นแบบนี้
อืม ไม่กดไลค์ก็ไม่มีอะไรขึ้น มันดูนะ
นี่เราก็ทำความสะอาด
อ๋ออย่างนี้นี่เอง สุดยอด
ไอเทคโนโลยีที่ให้ความปลอดภัย
โอ้ยปิด อืม อืม
ทำความสะอาด
อืม
ทำความสะอาดเขาไม่คนเข้ามาพัก เราเดินมาผิดนะเนี่ยเราจะเดินไปไหนอ่ะ
ก็ไปเดินดูนี่ลิฟต์อยู่ตรงนี้ ลงอีกลิฟต์หนึ่งก็ได้
อ๋อนี่
นี่เห็นไหมได้ดูมุมใหม่โอ้มีทางเชื่อมเนี่ยนะคุณท่านไม่น่าเชื่อเลย
ไม่น่าเชื่อว่า
มีทางเชื่อมไง
ไม่อยู่ฝั่งนี้ก็จะได้มีอะไร แต่ถ้าคนอยู่ห้องนี้ก็ไม่เห็นอะไรนะเห็นตึก
อืม อืมโอ้ลิฟต์อยู่แถวๆนี้
เอ๊ะ
อืม
อันนี้ก็หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง
อ้าวอันนี้ก็หกหนึ่งศูนย์หนึ่งอ๋อนี่ไงหกหนึ่งศูนย์หนึ่งไปด้านโน้น
ของเราหนึ่งหกของเราหกหนึ่ง
หนึ่ง อ่านี่สองหกเนี่ยสองหกก็ด้านนี้ สองหกหนึ่งห้าเห็นไหม
ของเราอ่ะ
หนึ่งหกไง
ตึกหนึ่งตึกสอง
อืม อ๋อตึกหนึ่งตึกสองไม่ว่าฉัน
มันจะมีห้องโอวิลล่านั่นไง
เนี่ยล็อบบี้ อ่ะทางไหนทางนี้ <laughs> นี่ไง
ขึ้นคูปองมาสองอันแต่คูปองตรงนี้มันดันเป็นคูปองอันเดียวกับอันนั้นนางงเนี่ยมันขึ้นสองร้อยห้าสิบ
โอ้ฟิตเนสฟิตเนสอ่ะเดี๋ยวเข้าไปถามเขา
เนี่ยแล้วมันก็ขึ้นสองร้อย สามสิบ
โอ้นี่ห้องฟิตเนสนะครับคุณท่าน เปิดเวลาหกโมงถึงหกโมงเย็น อันนี้ไง Royal Massage Massage โอ้เปิดเวลาสิบโมงถึงสองทุ่มนะครับคุณท่าน นี่ห้องน้ำอ๋อห้องน้ำตรงนี้ อ๋อมีลิฟต์อ่ะ ดู ห้ามทุเรียนนะครับโอ้เมนู ร้อยยี่สิบ ร้อยสิบ ความลึกของสระ หนึ่งจุดสี่ นะครับคุณท่าน ความลึก ความลึกของสระ หนึ่งจุดสี่ อันนี้ หนึ่งจุดสอง เอ๊ะ
อ๋อเอามาเล่นได้
เอ๊ะ อันนี้เอาต้องมาเอาอันนี้สิ
ถามแล้วน้องบอกเล่นได้
เล่นได้
ไม่ใช่ผ้าเช็ดตัว
ก็อยู่ตรงนี้ไง
เพื่อตัวรับที่นี่ครับ
อ๋อ
ก็
ตรงนั้น
ผ้าเช็ดตัวสี
คือ
ร้อยหนึ่งก็
น้ำตาล
คือ
คือออกไปชายหาด
ใช่ใช่ครับอันนี้คือจะใช้เฉพาะที่นี่
อ๋อ โอเค สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม
แรงมากร้อนครับ
ที่มานี่รอบที่สามของเดือนเดือนที่แล้วก็มาสองรอบเดือนที่แล้วมาเจอฝนเจอฝนตลอดเลย
มันมีช่วงหนึ่งที่มันเป็นพายุอยู่ด้วยครับ
ใช่ที่มามิถุนากรกฎา รอบนี้ไม่เจอฝนเลย
อ๋อ
ไม่จะฟัง <laughs> แดดแรงครับอากาศร้อน
แดดแรงมาก
เหมือนจะตก
ใช่ เกิดที่นี่ตลอด
ใช่ครับแต่ถ้าตกคิดว่าน่าจะหนักเอาเรื่องอยู่ เพราะมันอากาศแบบ
จะออกไปจะออกไปเกาะพีพีก็ข่าวสึนามิก็ไม่กล้าออกอีก
<laughs>
เอ
ตอนนี้มัน
อทุกรอบ
อืม
ไม่มีอะไรที่ชัดเจนเลยครับตอนนี้
เลย ใช่รอบก่อนที่เขาว่ามีสึนามิวันที่ห้าเลยนะน่ะพี่ก็ไปพี่ก็ไปไล่เลยนะแต่เรืออย่างนี้อย่างนี้แบบว่า
อ่า ครับ ใช่ครับคลื่นมันสูง
อืม
เรือกบไม่มีชีวิตรอดกลับมา
สระสระปิดกี่โมงอะครับ
สะสองทุ่มครับ
สองทุ่ม อ๋อเปิดเปิดกี่โมงอะครับ
ร้อนร้อนร้อนอะไรแล้ว สระเปิด
เปิด
สระใช่ไหมคะเปิดแปดโมงเช้า
ใช่ แปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ร้อนตอนแปดโมงเช้าให้ลงมาไม่ร้อน
โอเคโอเค
ร้อนมากร้อนมาก
อันนั้นอะไรอ่ะ คิดขับเหรอ อะไรครับเนี่ย อ๋อมีโซนเด็กเล่นด้วย บ้านบอลบ้านบอล เก้าโมง
ถ้าเราลงมาเราเดินตรงนี้ก็ได้นะ
นี่ไงเด่นนี่
นี่ไงเดินตรงนั้นน่ะ
ฮะ
เดินตรงกลางที่เป็นสระ ตรงนี้ก็ได้ที่ไปเดินอ้อมมาวะเนี่ยเดินตรงกลางที่เป็นสระจ้ะ
เดินตรงมานี่เป็น นี่เหรอ
อืม
นี่เหรอ
นี่
แต่ลิฟต์มันอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> นี่ เลยนะ
หมายถึงตอนเราจะลงมาเล่นน้ำที่นี่ใช่ไหม
อืมยายก็เดินอ้อมมานี่เหรอมันก็เดินโอ้หนึ่งจุดสองเมตร
อันนี้ของยาก
นี่พูลวิลล่าหนึ่งจุดสองเมตร
แยกของมัน เดินไปถ่ายรูปด้วย
ฮะอ่าอ่าหันมาสิ อ่ากลางๆอ่ะ โอ้ มีทางเดินด้วย ทางเดินทางเดินว้าวว้าวทางเดินกั้นระหว่าง พูลวิลล่ากับ สระนะครับผม
เขาเขาในแอดที่เขาโฆษณาตรงนี้เขาไดโนเสาร์
อ่ะอ่ะ
ไดโนเสาร์กันหมด
อ่ะ โอ้นี่ห้องพูลวิลล่านะครับคุณท่านว้าวว้าว โอ้ สุดยอด ลงสระได้เลยความมีสองเมตร
เนี่ยไม่ต้องใส่รองเท้าผ้าใบก็ได้มั้ง ไปถีบจักรยานอ่ะ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้
เอามาทุกอย่างยกเว้นของที่จำเป็น
โอ้ยนั่นดูแบบไฮโซเยอะไปเยอะเนี่ย สีฟ้า สีฟ้าดูไฮโซเลย
แค่สีฟ้า
<laughs> อ๋อนี่ห้องน้ำอย่างนี้นะครับคุณท่านอ้าวว้าว Staff only นี่ห้อง ลิฟต์ลิฟต์ ย้อนไงไม่ย้อนหรอกบูมี
รอบที่สาม
เคาน์เตอร์เลย โอ้นี่ห้องอาหารนะคุณท่านว้าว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  ว้าว
น่าจะใช่แล้วล่ะเพราะตอนเช้าที่เข้ามามันมีคำว่าเช็คอิน
อืม อ่าไปเซเว่นกันก่อนนะครับคุณท่าน